ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนาะเราก็อยู่กับพี่แอดแล้วค่ะสวัสดีพี่แอดจ๋า
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่แอดคะตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ครับ อยู่ร้านบิ๊กบะหมี่แอนด์สเต็กครับ สาขาอยุธยานะครับ
หนูเห็นตั้งแต่ทางเดินเข้ามาละอันนั้นก็เป็นโรงผักเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วปลูกผักเอง
ปลูกผักเองก็เพื่อจะไปใช้กับสลัดผักในร้านทานกับสเต็กครับ ก็ไม่มีเคมีใดๆเลย
อ๋อ
ก็อยากให้ลูกค้าทานนี่เราไม่ได้ซื้อผักตลาด
ที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของ ที พี ไอ ด้วยนะคะที่เนี่ยมีปลูกผักอะไรอยู่บ้าง
ปลูกผักสลัด ปลูกเมลอน
ค่ะ
ปลูกมะเขือเทศ
ค่ะ
ครับที่เราใช้ในร้านครับ
แล้วว่าหลังจากที่เราปลูกเจ้าต้นผักสลัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลการให้น้ำพี่ให้น้ำเป็นไงบ้าง
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
แล้วในเรื่องของการปล่อยพวกเขียวม่วงส้ม ที พี ไอ อ่ะปกติแล้วเราปล่อยในเป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้ไหมหรือว่าพี่ใช้เป้สะพายหรือยังไงคะ
ไอ้อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ ในใส่เวนจูรี่ไปเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ก็เติมปุ๋ยปุ๋ยน้ำที่เหลือ อาจจะเติมเป็นอาหารเสริมของเขาไป เป็นสารอาหารของต้นพืช
ค่ะ
มันไม่ต้องไปหมักแล้วเป็นฮิวมัสเป็นอะไรแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันสมบูรณ์แบบมาแล้วครับ
อ๋อก็จะเอา
ไปกับน้ำเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ดูดไปในค่อยๆ
อ๋อแล้วน้ำก็จะไหลไปทางนี้เหรอจ๊ะพี่คือพูดง่ายๆคุณผู้ชมคะตรงนี้คือถังผสมปุ๋ยนั่นแหละแล้วในอย่างที่อันนี้คือผักเขียวโอ้โหสมบูรณ์สวยมากแล้วในเรื่องของการเตรียมดินในกระบะเนี่ย
ครับ ครับ โอ้ดินอยุธยาเราใช้ไม่ได้ มันมันเป็นดินเหนียวครับ แข็งมาก แล้วดินจะไม่โปร่ง
อ๋อ ค่ะ
หลังๆเราไม่ใช้ เราใช้วัสดุปลูกอย่างอื่นแทน
แล้วก็เอาตัว พี เอช เศษพลาสติกไอเนี่ย
ใช่ใช่
มาหว่านเพื่อปรับสภาพ
เปิดสภาพดินเพื่อให้ พี เอช ค่า พี เอช มันคงที่ก่อน ทุกแปลงเราจะปลอดสารจริงๆ เอามือคุยดูนี่จะเจอไส้เดือนเป็นๆเลยนะครับ
อ๋อ
จะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ครับ
โห
ดินมันจะร่วนดีครับ ดินจะโปร่ง
โหมีไส้เดือนนี่คุณผู้ชมคะดินมันซุยมากเลยนะเนี่ยคือผลจากการเตรียมดินด้วยการใช้ ที พี ไอ ใช่ไหมจ๊ะพี่แล้วในเรื่องของการให้พวกตัวเขียวตัวม่วงอะให้ยังไงบ้าง
ก็เหมือนกันใช้ผ่านเวนจูรี่เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนถังนั้นเลยครับ
อ๋อเป็นถัง
ครับครับ
นี่แหละตัวเด็ดสำคัญ <laughs> น้ำส้มควันไม้ ทีพี
ครับ
ไอ พี่พี่แอดบอกตั้งแต่ตรงอยู่ตรงโซนนู้นแล้ว <laughs> บอกว่าสำหรับผักเขียวเนี่ยตัวน้ำส้มควันไม้ ที พี ไอขาดไม่ได้เลย
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเพี้ยบางทีมันลงครับ
มันจะขึ้นตรงไหนตรงยอดหรือว่าไงพี่
มันถ้ามันจะขึ้นมันจะอยู่ข้างล่างก่อนครับ มันจะมันจะแอบครับพวกนี้
อ๋อ มันจะแอบใช่ไหม
ครับเพราะว่าถ้าเราเก็บเราก็เก็บใบล่าง
อันนั้นนอกจากคือใส่ลงไปในถังแล้วมีการฉีดพ่นต่างหากไหม
ครับครับ ฉีดพ่นก็มีแค่เราฉีดน้ำส้มควันไม้ไล่แมลง
เท่าที่ฟังมาเหมือนพี่พี่แอดจะเน้นในเรื่องของการสังเกตเอาเป็นเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของการฉีดพ่นตัวเขียวตัวม่วงนะคะแต่ในเรื่องตัวน้ำส้มควันไม้
ใช่ใช่
ที พี ไอ น่ะก็คือจะดูแบบป้องกันเอาไว้ไม่ให้พวกหนอนพวกแมลงเนี่ยมันเข้ามารบกวนนะคะคุณผู้ชมคะและผักพวกเนี้ยเขาเป็นผักไวด้วย
ใช่ครับ
สี่สิบห้าวันเองคุณผู้ชมคะเดี๋ยวก็ได้ตัดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วหลังจากที่พี่ใช้ ที พี ไอ ไปผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ ไปเห็นผลยังไงบ้างพี่สำหรับดินก่อนก็ได้
ดินมัน ผมว่าค่า พี เอช เขาน่าจะน่าจะดีนะน่าจะเป็นกลางดีครับพรวนเก็บเสร็จพรวนดินปลูกได้เลยปลูกต่อเลยอย่างนี้มัน
มัน
มันไม่มีโรครากเน่าอะไรขึ้นมาแทน
อ๋อ แล้วแล้วผมถามนิดนึงดินในกระบะเนี่ยพี่วนกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งด้วยไหม
ก็ใช้ครับไม่ได้ขนทิ้งเลยผมปลูกต่อเลยไม่เคยไม่เคยพักดินเลยครับ
และแสดงว่าก็เอาแค่เอาตัว พี เอช เอ พี ไอ เนี่ยมาโรยซ้ำปรับสภาพดิน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมต้นกล้า
ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกต่อเลยเหรอ
ปลูกต่อได้เลย
ผลิตภัณฑ์ ทีพีไอ เนี่ยเข้าเข้ามาช่วยเพิ่มตัวพวกไส้เดือนอะไรพวกนี้ให้เหมือนทำให้มันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตดีๆ
ใช่ครับ ใช่
ประมาณนั้นนะคะ